ที่ได้มีโอกาสมาที่เรียกว่าเป็นสถานที่อันคุ้นเคยเป็นบ้านอีกแห่งหนึ่งนะครับเป็นสิ่งที่ อยากจะบอกกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายว่า วันนี้ นะครับเป็นวันที่ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาบรรจบพบกัน ซึ่งทำให้เราได้น้อมระลึกนึกถึงพระคุณของ หลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ เพราะว่าท่านเป็นพระนักบุกเบิกนักพัฒนา คำว่าบุกเบิกพัฒนานี่หมายความว่าจะต้องเจอกับปัญหาจะต้องเจอกับอุปสรรคมากมาย ในสมัยก่อนเก่านะครับก็จะต้องเล่าให้ฟังว่าญาติโยมสาธุชนทั้งหลายไม่ได้มีความรู้สึกว่าผิดอะไรเลยที่จะ ซื้อบุหรี่ถวายพระ แล้วรู้สึกว่าเป็นบุญเป็นกุศลด้วยซ้ำใช่ไหมครับรุ่นที่เรายังเป็นหนุ่มๆสาวๆกันอยู่ใช่ไหมฮะ โอ้แล้วโอ้ได้ซื้อบุหรี่ถวายพระบุญมหาศาลเพราะว่าจะให้พระท่านไปซื้อเองก็คงจะไม่ได้ นะครับ และหลายสิ่งหลายๆอย่างเนี่ย หลวงพ่อปัญญาท่านก็ต่อสู้รณรงค์แล้วก็ ทั้งในหมู่พระด้วยกันเองก็ถูกเมื่อถูกขัดขวางผลประโยชน์ก็ <laughs> หลวงพ่อปัญญาก็ต้องสู้หนักเลยสู้หนักเลยและญาติโยมก็ความเคยชินของญาติโยมที่ว่าเอ๊ะแล้วทำไมซื้อบุหรี่ถวายพระเป็นอะไรไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะนั่นแหละคือความที่ว่า เมื่อท่านต้องต่อสู้แล้วก็กล้าหาญชาญชัยบางครั้งบางทีเห็นญาติโยมสูบบุหรี่อยู่เนี่ยนะฮะเดินปุยปุยปุยตามวัดเนี่ยแล้วสมัยนั้นกฎหมายก็ไม่มีเคร่งครัดอย่างกับในยุคนี้นะครับอันนี้ก็คุณหมอประกิตท่านจะเล่าความตรงนี้ได้อย่างดีมากเดี๋ยวที่ได้ยินว่ากว่าที่ว่าจะต่อสู้รณรงค์เพื่อให้คนไทยได้เห็นคุณค่าเห็นความสำคัญตรงนี้เป็นมาอย่างไรดังนั้นพวกเราทั้งหลายเมื่อเราได้มารับรู้ข้อมูลข่าวสารในยามนี้เราอาจจะไม่คิดเห็นหรอกว่าโอ้นักต่อสู้นักรณรงค์อย่างหลวงพ่อปัญญานี่กว่าท่านจะสู้มาเพื่อให้เกิดความ ที่เรียกว่าความปกติเรียบร้อยอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้เนี่ยนะครับที่ว่า ตอนนั้นที่เราเห็นเดินสูบบุหรี่กันปุ้ยปุ้ยปุ้ยตามถนนเนี่ยนะเป็นเรื่องปกติธรรมดามากในยุคนั้นเมื่อ20กว่าปีมาแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วแล้วกว่าจะต่อสู้เพื่อให้มันเกิดความเป็นปกติเรียบร้อยอย่างที่เราเห็นอยู่นี่แล้วกว่าจะมีกฎหมายมารับรองว่า ห้ามสูบบุหรี่ในที่สาธารณะเนี่ยมันคืออย่างไรนะครับ มันต้องต่อสู้กับจิตใจภายในก่อนนะครับเรื่องของจิตใจภายในเนี่ยสำคัญมาก ถ้าหากว่าไม่มีนักรณรงค์ต่อสู้ไม่มีเรื่องของ สิ่งที่เรียกว่า ศีลธรรมในพระพุทธศาสนาเป็นบาทฐานที่จะทำให้เป็นหลักในการต่อสู้แล้วไซ การรณรงค์เพื่อให้เลิกบุหรี่เนี่ยคงไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้แน่ ในวันนี้เราก็จะมาน้อมรำลึกนึกถึง สิ่งที่เป็น สาระสำคัญ เพราะถ้าหากว่า หลักการขั้นพื้นฐานคือศีลห้า ดังที่หลวงพ่อปัญญาท่านบอกไว้ว่าสุราหมายถึงเหล้า เมรยะหมายถึงของเมาที่ไม่ได้ต้มหรือกลั่นเอามาหมักดองให้บูดเน่าแล้วเอามาดื่มกันเมรยะหรือ พวกเบียร์นั่นแหละอยู่ในกลุ่มนี้นะฮะพวกเบียร์ทั้งหลายแล้วก็มัชชะหมายถึงสิ่งเสพติดที่เป็นโทษหมากบุหรี่กัญชายาฝิ่นเฮโรอีนยาบ้า อันเนี้ยท่านบอกไว้เลยว่าไม่สมควรถวายพระ นะครับ ยกมือโมทนาสาธุน้อมระลึกถึงหลวงพ่อปัญญาของเราหน่อยครับสาธุ ท่านอธิบายไว้ครบถ้วนชัดแจ้งมาก ญาติธรรมครับ จนกระทั่งว่ามันจะมีสิ่งเสพติดอย่างใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยมันก็อยู่ในกลุ่มนี้ครับ คือสุรา เมรยะหรือเมรัยแล้วก็มัชชะ คือมันจะไม่หนีออกไปจากสามกลุ่มนี้ได้เพราะฉะนั้นเรื่องของการสูบบุหรี่นี่ถามว่ามันเป็นเรื่องสำคัญไหมสำคัญคำตอบคือสำคัญเพราะมันจะเป็นต้นทางเลยทีเดียวเชียวล่ะ เดี๋ยวเห็นถ้าหากว่าเห็นการสูบบุหรี่เป็นเรื่องธรรมดาสามัญไม่น่าจะมีโทษภัยอะไรแล้วก็ประเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวถัดจากบุหรี่แล้วจะต้อง มีสิ่งเสพติด ที่เป็นอันตรายยิ่งขึ้นต่อไปแน่นอนบุหรี่จะเป็นสะพานเบื้องต้น ที่จะนำไปสู่สิ่งเสพติดอื่นๆเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือเรื่องสำคัญ แล้วก็ ถ้าหากว่าไม่สกัดตั้งแต่ขั้นต้นคือบุหรี่มันจะไปถึงสิ่งเสพติดอะไรอื่นๆและก่อให้เกิดปัญหาสังคมก็คือว่าเมื่อศีลข้อที่5ถูกละเมิด ศีลข้อที่5ถูกละเมิดนะ ศีลข้ออื่นๆอีก4ข้อเป็นอันว่า รักษาไว้ไม่ได้แน่นอน เอาล่ะแต่ว่า รายละเอียดตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวจะมีผู้ที่ทรงคุณวุฒิมาบอกกล่าวเล่าให้เราฟัง ถึง เส้นทางของการ ที่จะทำให้ ทำอย่างไรที่ให้เรานั้นปลอดพ้นจากอบายมุข นะเพราะว่าถ้าหากว่าสิ่งเสพติดตรงนี้เนี่ย เราไม่สามารถที่จะจัดการกับมันได้ เริ่มต้นตั้งแต่บุหรี่เป็นต้นไปเนี่ยนะครับมันจะนำพาเราไปสู่ อบายมุขที่ลึกซึ้งเข้าไปอีกได้มากมายเลยทีเดียว สาธุชนที่รักทุกท่านครับ ดอกไม้จันทร์ เป็นของขวัญ ปลอบใจ ให้ เรา นั้นใส ได้น้อมรำลึก ผนึก แน่น ดอกไม้ แห่งความ เง ย ปลง สังขาร ท่าน ก็มี มาตรการหลวงพ่อปัญญามีมาตรการ ให้เลิก กัน นำเอาดอกไม้ใจ คือจิตใจ ปฏิญาณจะ ไม่ กระทำการในทางอบาย อย่ามุก ปฏิญาณอย่างนี้จะนำตนไปสู่สุขเป็นดอกไม้ใจ ทำให้ไรทุกข์ ขอให้เป็นสุขสวัสดีโดยทั่วกัน เถิด
ที่ว่านั้นก่อนเล็กๆน้อยๆทีนี้วันนี้เราก็มีบุคคลสำคัญอีกหลายท่านจะมาร่วมกิจกรรมกับเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเดี๋ยวท่านอาจจะมีธุระไปก่อน นะจะไม่มีโอกาสได้ พบหรือพูดคุยกับทั้งพระนวกะและญาติโยมด้วยก็ขอนิมนต์นะท่านจันทร์สักนิดหนึ่งวันนี้สนใจกิจกรรมนี้ <laughs> ก็เลยจะมาสังเกตการณ์ว่าจะมาสังเกตการณ์
ความเบิกบานแจ่มใสเป็นกำลังใจไฟชีวิต แด่พระนวกะและฆราวาสญาติโยมทั้งหลาย มีหลวงพี่ท่านพระครูสังฆกิจพิมล ตลอดจนอาจารย์ประกิต อาจารย์ธินวัฒน์ เมื่อกี้นี้ได้ยินว่าผู้ขับขาน เป็นอาจารย์นพกิจ ณัฐกฤต ที่เพิ่งจบไป จริงๆอยากจะมาตั้งแต่เช้า มาฟังเทศน์ท่าน สมเด็จพระ พุทธชินวงศ์แต่เนื่องจากว่าติดภาระธุระ แสดงธรรมอยู่ที่สันติอโศก เมื่อกี้กวาดสายตาวัดๆเห็นประธานมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อน มาด้วยคุณสงกรานต์ภาคโชคดีคุณโอ๊ะ ดร.อารยาศรีไพโรจน์ แล้วก็เห็นพวกเราทุกคนนะได้มามีส่วนร่วม ในการเสริมสร้างพลังเข้าใจว่าหลายคนไม่ได้สูบบุหรี่ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนเนี่ย มีส่วนได้รับผลกระทบจากบุหรี่ ถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นนักสูบมือหนึ่งแต่มีโอกาสได้รับผลกระทบเป็นนักสูบมือสอง เหมือนกับคน เชื่อว่าแทบทุกคนที่นั่งอยู่ในที่นี้ไม่ดื่มเหล้า ทุกคนที่นั่งอยู่ในที่นี้ไม่ดื่มเหล้าแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่า ทุกคนในที่นี้มีส่วนได้รับผลกระทบจากการดื่มเหล้า ถึงแม้ว่าตั้งแต่เกิดมาจะไม่เคยดื่มเหล้าแม้สักหยดเดียวก็ตาม แต่ตราบใดที่ยังมีการดื่มเหล้าตราบใดที่ยังมีการขายเหล้าอยู่ ตราบใดที่การเข้าถึงเหล้าและบุหรี่ยังเป็นไปโดยง่ายดายเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราซึ่งไม่ได้ดื่มเหล้าไม่ได้สูบบุหรี่ ย่อมมีโอกาสได้รับผลกระทบจากเหล้าและบุหรี่ ไปโดยปริยาย คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยไม่สูบบุหรี่อันนี้ไม่แย่งซีน ที่ท่านจะบรรยายนะแต่ปรากฏว่าป่วยอันเป็นผลสืบเนื่องมาจากการสูบบุหรี่เพราะเป็นนักสูบมือสอง คนจำนวนมากเนี่ยไม่ดื่มเหล้า แต่ได้รับผลกระทบจากการดื่มเหล้า เช่นผู้พิการที่ถูกฆ่า จากวัยรุ่นฉกรรจ์9ชีวิต6ชีวิต ปรากฏว่า ในรายละเอียดไม่ได้ปรากฏว่าคนพิการเนี่ยดื่มเหล้า แต่ปรากฏว่าถูกลุมสกรัมและถูกแทงตาย โดยวัยรุ่นที่ดื่มเหล้า ที่กล่าวเรื่องนี้มาเนี่ยต้องการจะบอกกับท่านทั้งหลายว่าเพียงแค่เราทำตัวเป็นคนดีเนี่ยไม่พอ เพียงแค่เราทำตัวเป็นคนดีเนี่ยไม่พอ เราต้องทำให้สังคมเนี่ยลดความเลวลง ป้ายที่พวกเราขึ้นต้นว่าลดความเร็วลดความเร็วเนี่ย ถ้าเปลี่ยนเป็นลดความเลวเนี่ยจะถูกต้องมากกว่านี้ ลดความเลวเนี่ย ถ้าเราปล่อยให้คนสูบบุหรี่ยังมีหน้ามีตาในสังคมมานะ โชคดีที่อันนี้ต้องบอกตรงๆเลยอาตมาลับหลังเนี่ยพูดมาบ่อยวันนี้ขออนุญาตพูดต่อหน้าอาจารย์ คุณหมอประกิตวาทีสัทธกิจ ซึ่งท่านเป็นบิดาของ ลูกเขยนะ อาจารย์อภิชาติจำรัสนิติรงค์ถูกต้องเนาะ แล้วก็ปรากฏว่าสนิทสนมคุ้นเคยกับอาตมาแปลว่าเราเป็นดองกันนะ อาจารย์เนี่ยเป็นคนที่ไม่สูบบุหรี่ขณะเดียวกันอาจารย์ก็ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่การไม่สูบบุหรี่ แต่พยายามที่จะทำให้การสูบบุหรี่เนี่ย ไม่เป็นสิ่งชอบธรรมในสังคมจนกระทั่งทุกวันนี้กลายเป็นว่าบุหรี่เนี่ยกลายเป็นความชั่วที่จำเป็นต้องมีของคนที่ยังสูบบุหรี่อยู่ ทุกวันนี้คนสูบบุหรี่กลายเป็นคนที่จะต้องแอบแอบ ไปสนามบินเนี่ยจะต้องมีห้องสุมหัว เรามาเรียกว่าห้องสุมหัว เฉพาะจะไปสูบประเจิดประเจ้อโกเก๋เทรูไม่ได้ละแม้กระทั่งหนังที่ มีการสูบบุหรี่ก็จะต้องมีภาพเบลอๆมัวๆปัจจุบันนี้ไปถึงเหล้า นะถ้ามีการรินเหล้าทำท่าจะดื่มเหล้าหนังก็จะต้องทำภาพเบลอๆมัวๆเหมือนกับฆาตกรรมเหมือนกับอาวุธเหมือนกับอะไรต่ออะไรที่ร้ายกาจ ไม่ควรที่จะเปิดเผยประเจิดประเจ้อ สิ่งที่ปรากฏขึ้นในสังคมเช่นนี้ถ้าไม่ได้คนขับเคลื่อนผลักดันจิตสำนึกของสังคม เป็นต้นว่าอาจารย์ประกิตวาทีสัทธกิจเป็นต้น และแม้กระทั่งพี่น้องกลุ่มสสส ที่พยายามขับเคลื่อนกันอยู่ กระทั่ง บุหรี่และสุรากลายเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องชอบธรรมในสังคม แต่สุรานี่ดูเหมือนว่ายังไม่ถึงขนาดบุหรี่นะอาจารย์เนาะ บุหรี่เนี่ยกฎหมายรองรับแล้วมาตรการทางสังคมเนี่ยรู้สึกจะยอมรับเรื่องบุหรี่เนี่ยไม่ควรจะเป็นที่ประเจิดประเจ้อสาธารณะแต่สุราเนี่ยมันยังเหิมเกริมกันอยู่ค่อนข้างมากการเข้าถึงสุราเนี่ยยังกลายเป็นเรื่องง่ายไม่เช่นนั้นวัยรุ่น4คนเนี่ย มันไม่ดื่มเหล้าจนเมามาจนถึงขนาดที่เรียกว่าเห็นคนพิการขาลีบ แล้วก็มีปากเสียงกันนิดหน่อยในที่สุดไปลุมสกรรมแล้วก็เอามีดไปแทงคนพิการนั้นตาย กระทั่งตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุตำรวจห้ามอยู่แท้ๆยังฆ่าคนพิการนั้นจนตาย อันนี้ถ้าไม่บอกว่าเหล้านี่คืออะไร คุณวิกรมบอกว่าต้องประหารวัยรุ่นทั้ง6คนนี้ อาตมาบอกว่าคุณวิกรมประหารผิดตัวแล้วล่ะ ถ้าอยากจะประหารให้ถูกตัวเนี่ยต้องประหารร้านเหล้า ร้านไอ้ที่เป็นน้ำเลวน้ำชิบน้ำร้ายน้ำชิบหายน้ำอปรีน้ำบัดซบน้ำบัดสีน้ำกาลีน้ำจันไรอ่ะ คือน้ำเหล้าอ่ะเพราะนั้นก็เลยอยากจะขอจบคือไม่ต้องการจะพูดเรื่องบุหรี่เพราะว่าเดี๋ยวจะมีผู้พูดที่ดีกว่าอาตมานะไม่ว่าจะเป็นคุณหมอประกิตไม่ว่าจะเป็นท่านพระอาจารย์สุรศักดิ์ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ธินวัฒน์ก็ตาม ก็เลยอยากจะฝากเรื่องเหล้าที่ว่านี้คือสุราเบียร์ส่งท้ายตรงนี้สักนิดนึง ถึงแม้ว่า เหล้าเนี่ยจะผลิตโดยคนที่ชื่อทำนองที่นำไปสู่ความเจริญนะแต่จริงๆเหล้าหรือเบียร์เนี่ยมันนำไปสู่ความชิบหาย ไม่นำไปสู่ความเจริญแต่ประการใด เคยเขียนบทกวีไว้ว่าหญิงชายทุกท่านผู้หวังสวรรค์เสวยสุขจงถอดถอนอบายมุขออกจากกายจากใจ มีธรรมะเป็นคู่มือยึดถือนำทางเหมือนมีแสงสว่างส่องทางชีวิตไสว เคยมืดมนมามากเคยลำบากมาไม่น้อยเคยอับเฉาเศร้าสร้อยเหมือนกับหอยตกไห เพราะว่าไหคือเหวแห่งความเลวความหลอกตกแล้วหาทางออกทางขึ้นได้อย่างไร วนเวียนวุ่นวายอยู่ในอบาย6ประการเช่นดื่มสุราสาทานนั้นทรมานจิตใจ ความคิดคุดคู้ติดอยู่แค่ในขวดมัวแต่ดื่มมัวแต่ดวดโอ้อวดกันทั่วไปชูแก้วเหล้าชัยโยนึกว่าโก้มีเกียรติลืมว่านั่นน้ำเสนียดน่ารังเกียจชิบหายน้ำเสนียดมีเสน่ห์กินแล้วเท่หรือท่านเห็นมีแต่กินแล้วคลานเหมือนตัวอะไรเสียเงินเสียทองให้น้ำดองมันดูดต้องหมดตัวหมดตับหมดไตนะลูกเมียอยู่ทางบ้านกินข้าวสารกรอกหม้อสมสามสมซ้อพ่อไปตบไห อดอยากปากแห้งหมดแรงหิวโหยอยากจะร้องว่าพ่อโวยเงินไม่มีใช้ผู้เป็นพ่อเป็นผัวจงรู้ตัวเสียเถอะนะจงรีบลดรีบละน้ำจันไรหากหมดอบายมุขก็หมดทุกข์หมดโศกยืนยิ้มอยู่กับโลกอย่างสบายใจ ที่มางาน100 ปีหลวงพ่อปัญญานันทะภิกขุเนี่ยเพราะว่าหลวงพ่อปัญญานันทะเป็นพระที่รณรงค์ นำพาคนไปสู่การลดละเลิกอบายมุขและความงมงาย วันก่อนอาตมาได้รับนิมนต์ไปรื้อศาลพระพรหม รื้อศาลพระพรหมเพราะว่าเจ้าภาพไม่กล้ารื้อเลยนิมนต์อาตมาไปรื้อคนถามว่าทำไมไปรื้อศาลพระพรหมหรือศาลพระครู รื้อศาลพระพรหมหรือรื้อศาลพระภูมิ ก็ตอบไปเลยทีเดียวไม่เกรงใจหลวงพ่อปัญญานันทะท่านประกาศมาว่าถ้าใครไม่กล้ารื้อให้มาบอกหลวงพ่อปัญญา หลวงพ่อปัญญาจะไปรื้อให้ พอดีหลวงพ่อปัญญาตอนนี้ท่านไม่อยู่รื้อศาลแล้วอาตมาก็เลยรื้อแทนนะ เมื่อวันก่อนไปสาธุประดิษฐ์83ไปรื้อศาลพระพรหมมา เอามาออกเฟซบุ๊กดีคนเขา กดแชร์กันใหญ่เลยทีเดียวเพราะนั้นขอกราบขอบคุณหลวงพี่ สังฆกิจพิมลสุรศักดิ์สุรญาโน ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดชลประทานรังสฤษดิ์อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีตลอดกระทั่ง หลวงพี่พระมหาสง่าสุภโรซึ่งท่านกำลังปรับภูมิทัศน์ วัดให้มีพวกเราสังเกตดูนะ ลานหินโค้งเนี่ยซึ่งแต่เดิมมีเนื้อที่บริเวณประมาณนี้ คณะผู้บริหารชุดนี้จะปรับลานหินโค้งเนี่ยให้มีพื้นที่กว้างกว่านี้ประมาณ 2-3 เท่า เพราะนั้นจะมีต้นไม้มากขึ้น จะมีความร่มเย็นมีรมณียสถานมากขึ้น ขอพวกเราจงร่วมอนุโมทนาสาธุโดยทั่วกันเทอญ